กับพี่มีเยอะแยะเลย
เออ
โอ้นี่มาเจอพระดีนะท่านเทศไปเจอไรเดอร์คนเมื่อวานโดนกระทืบ
ฮะ
โอ้โฮ
นะเนี่ย
โอ้ปากแตกแน่นอน
เออจริง
เออ
อืม
อะไรกันเนี่ยหนึ่งวันหลายพันเรื่องจริงๆนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเอาข่าวมาต่อกันแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าพระดีๆท่านยังมีอยู่นะ
อืม
ฮะ
พระดีๆยังมีอยู่อีกมากที่ให้เราได้กราบไหว้กันได้อย่างสบายใจส่วนพระที่ไม่ดีถ้าเห็นก็ช่วยกันเอาออกไปค่ะคุณผู้ชมพระไม่ดีเราไม่อยากไหว้บางคนถึงขั้นเดี๋ยวนี้ไม่อยากไปทำบุญกับวัดกับวากันแล้วว่าทำบุญกับหมากับแมวสบายใจกว่าอย่าถึงกระนั้นเลยยังไงเราก็ชาวพุทธนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูเรื่องราวของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะมีอยู่ครอบครัวหนึ่งเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกันมาเพิ่งจะพากันไปเล่นน้ำเนี่ยเพิ่งจะมีความสุขกันเมื่อตะกี้นี้เลยแต่ปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุแล้วน้องเล็กเสียชีวิตค่ะ
ลูกเนี่ยไปดูแลพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
โอ้กลัวใจว่าอย่าให้พวกเราต้องกินอาหารเม็ดเลย
อืม
กลัวเนี่ยตำรวจเลยไม่กล้าไง
ค่ะ
ไม่กล้าแบบสุ่มสี่สุ่มห้าด่าไปเนี่ยถ้าด่าเหมือนไอ้สามคนนี้เดี๋ยวก็กลับมาเคี้ยวอาหารเม็ด
เออ ครับ เออ แต่บางคนเขาก็บอกแล้วไงว่า ถ้าเกิดมันได้ลองทำสักครั้งหนึ่งแล้วอะ
จริง
ต่อให้มันอดกลั้นขนาดไหน เดี๋ยววันหนึ่งมันก็กลับมา
แต่ตำรวจไม่เชื่อว่าทำครั้งแรก
ค่ะ
เออ
นะฮะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวสลับมาดูเหตุการณ์สุดสลดครั้งนี้หน่อยนะครับ เป็นรถตู้ รถตู้มีผู้โดยสารอยู่อย่างน้อย สิบห้า คนด้วยกัน แล้วก็ขึ้นไปบนทางหลวงปรากฏไอเลนที่สวนฝ่ายของรถบรรทุก แล้วก็พุ่งชนรถตู้อย่างจังจนเกิดเหตุระเบิดตุ้มทีหนึ่ง แล้วไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว เอาย้ำอีกที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของฟิลิปปินส์ผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสอง รายครับ
ครับพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าขยับกลับมาบ้านเราประเทศไทยฮะเคยได้ยินอยู่แล้วสายไหมต้องรอดแต่เมื่อวานนี้คนสายไหมเกือบไม่รอดฮะอยู่ดีๆไอ้เอิร์ธอเงินควงปืนมันกราดสาดยิงทั่วไปหมดเลย
โอ้
โอ้โห
ผู้คนตกอกตกใจเกือบมีตาย
อื้อหือ
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์และสิทธิประโยชน์อื่นๆ รวมมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูมนิสสันถึง สามสิบ เมษายนนี้
ยืนมองเบอร์ห้าไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้ สวยใหม่ เราใจกว่าเดิม เรียกเลยประหยัดแน่นอน ฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ห้าดาว ประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
บำรุงแค่ตอนเช้าอาจไม่พอ ใหม่ Garnier Bright Complete Overnight Serum ด้วยวิตามินซีบริสุทธิ์ สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยลดโอกาสเกิดจุดดำใหม่ ใช้คู่ Day Serum จุดดำจางไว สอง เท่า ตื่นพร้อมรู้สึกผิวดูใสขึ้น Day และ Night Serum แบบซองแค่ สี่สิบเก้า บาท ลองเลย
เนสกาแฟอเมริกาโน่ หอมตั้งแต่ฉีกซอง ผสมผสานความลงตัวในแบบคุณ พร้อมให้คุณสัมผัสความเย็น สดชื่น ต้องเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ฉันผิดเองที่ไว้ใจ ทำไมทำกันแบบนี้ ดูสะอาด แต่ยังเหม็น
เพราะเหลือคราบที่มองไม่เห็น ใช้ดาวนี่ซักผ้าสยบคราบที่มองไม่เห็นสาเหตุของกลิ่นอับ หอม สะอาดไว้ใจได้ ใหม่ดาวนี่ซักผ้า
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Bright Miracle Foam ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูกระจ่างใส เป็นไนอาซอซินอลทำความสะอาดล้ำลึก อัพผิวดูใส พร้อมช่วยบำรุง ยี่สิบ เท่า ผิวดูกระจ่างใสไกลจุด Miracles Happen
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier.
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
มาไลฟ์สดกัน ตัดผมมาไม่เข้ากับหน้าไม่เซลป่ะ รอผมยาวกว่านี้ก่อน ใช้แซมติงเลย มี Active Infusion ไบโอตินวิตามินช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้น ห้า เท่า นั่นละมาสะบัดผมยาวกัน ใหม่ วิตามินบูสเตอร์ สวยเร็ว ติด speed
ฟันโอลาวาระเบิดความฟินกับคุกกี้ไส้ช็อกลาวา เยิ้มเต็มคำ ลองเลย
ปัญหาจุบจิ๊บในช่องปากจัดการก่อนบานปลายด้วยคอเกตเกลือสมุนไพรช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย บอกลาปัญหาจุบจิ๊บ
พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้า Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวม สาม ประโยชน์ดี ๆ ในกล่องเดียว โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้า Go
เจ มีอาหารที่เป็นเนื้อปลาเกรดพรีเมียมไหม
ขอแบบแน่นๆ เต็มๆคำอ่ะแล้วก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำมามีเปล่า
มี
ดี
ไลท์มีโอดีไลท์เหมียวไลท์เลย มีแมวต้องมีโอ
ซ่าเลยไหม
เสียงใจเต้น เพราะ moment เนี้ยมันใช่ เปิดเป๊ปซี่ ไปลองจังหวะซ่า ถ้าใจว่าใช่
ต้องซ่าหน่อยไหม
ร้อน งั้นลอง feel น้ำแข็งใสไม่ใส่น้ำแข็ง
ลองไหมจ๊ะ
ฮอนฟิลน้ำแข็งใส
หวานเย็นฮอนฟิลน้ำแข็งใส
หวานเย็นชื่นใจฮอนฟิลน้ำแข็งใสลองเลย
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของฟรีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบ เมษายนนี้
กลับมาแล้วค่ะ
แบคทีเรียบนพื้นไม่เห็นด้วยตาแต่มาทุกวันต้องถูพื้นแบบ two in one ด้วย Magic Clean Bacteria Killer ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย clean พื้นในขวดเดียว
ว้าวขนาดใหญ่สุดคุ้ม
Magic Clean clean ง่าย clean ได้ทุกคน
แป้งโยคีนรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายถ้าแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
จำไว้ให้ดีแป้งโยคีในรัศมีวงกลม
ปรับให้มีแต่ความสุขลอยในอากาศด้วย Wireless Control System Heavy Jet Team ทีมงานบริการระดับมืออาชีพ เปิดทนได้ทั้งวันฟอกอากาศบริสุทธิ์ Mitsubishi Heavy Duty เชี่ยวชาญมากกว่าปรับอากาศ
Head and Shoulders Apple Fresh ช่วยขจัดรังแคและให้ผมหอมสดชื่น มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Head and Shoulders
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Release ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Release
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
บานปลายถึงไหนแล้วตั๊ก
ของบานปลาย แต่งบยังสบายครับ
ช็อปเกินครบ คุ้มเกินคาดได้ทุกวันที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย กับสาขาที่เพิ่มขึ้นใกล้คุณ พร้อมสินค้ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ
กล่องเดียว
ใช่ นมเปรี้ยว Dutch Mill โฟร์ in วัน Micro Active รวมประโยชน์จากโยเกิร์ตและน้ำผลไม้รวม ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง ดี Dutch Mill โฟร์ in วัน ประโยชน์เยอะ
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ รสชาติของรักแรกอยู่กับเราตลอดไป มาม่าอร่อย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี การันตี เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก กระทิงแดงคุ้มค่า สิบ บาท สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้า ปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นสู่สายอีสานกันหน่อยนะครับเวลาไปอีสานต้องผ่านถนนมิตรภาพใช่ไหมโดยเฉพาะช่วงมวกเหล็กอะจำได้ปะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
ค่ะ
เวลาขับไปโรงงานปูนเต็มไปหมดเนาะซ้ายขวาแล้วครั้งนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ารถขนปูนขนไปสี่สิบกว่าตันครับจู่ๆเสียหลักชนกวาดถนนเพื่อนร่วมถนนเนี่ยมีทั้งเจ็บมีทั้งตายครับ
เบื่อนะถ้าเป็นแบบนั้นอย่างที่พี่กิ้งว่า
ครับ
เออไม่อยากจะนึกภาพถ้าฝนตกลงมาซ้ำไอ้ปูนที่อยู่บนท้องถนน
นะฮะ
โอ้โห
อีก ลำบาก
แหลกลานแน่นอน
เลยอ่ะ
เออ
อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเทรลเลอร์อีกแล้วฮะเทรลเลอร์ที่ซิ่งจัดไม่มีแผ่วเกือบทำคันอื่นตายอีกแล้วรอบนี้ราชบุรีซิ่งมาอยู่ดีๆเนี่ยคือกระบะเขาตีไฟเลี้ยวเขาจะเข้าซอยแล้วเขาตีไฟตั้งแต่ไกลเลยแต่
ครับ
อืม
อยู่ดีๆเทรลเลอร์ไม่รู้มาจากไหนชนยับเยินเกือบตายฮะ
เสียเวลามากลองตรวจสอบระบบเบรกตัวเองหน่อยดีไหมคะคือเอางี้ถ้ามองว่าเราจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมันอาจจะคิดยากนึกถึงตัวเองถ้าพี่ตายอ่ะถ้าพี่ขับรถแล้วพี่ตายลูกเมียพี่อยู่ยังไงเออพอคิดแบบนี้มันอาจจะอยากตรวจสอบรถมากขึ้นนะ
เออ โอ้ยแต่มองเฮ้ยเฮียนึกถึงหน้าเฮียอีกอ้าวเฮียบอกให้ซิ่งไปอ้าวซวยอีก
อืม
มันก็เลยขัดแย้งในหัวของตัวเองเหมือนกัน
อ๋อ น่ากลัวอยู่นะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้ไปเกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงไม่มีและรถใหญ่เทรลเลอร์เป็นรถกระบะธรรมดาเลยค่ะแต่ว่าเขาน่าจะงงงนิดนึงไหมอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่ารถเขากำลังจอดติดไฟแดงกันอยู่มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถป๊อปด้วยคันเล็กๆเองค่ะจอดติดไฟแดงแต่ว่ากระบะที่มาด้านหลังชนซะหงายเลย